การท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ไทยตอนนี้เรียกว่าบูมอย่างมากนะครับก็เป็นอันดับห้าของโลกและเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียเช่นเดียวกัน
ครับ
คาดว่าในปี สองห้าหกหก นี้จะสร้างรายได้เข้าประเทศกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท นะครับซึ่งตอนนี้โควิดก็คลี่คลายมากขึ้นทำให้ภาคธุรกิจกลุ่มต่างๆเนี่ยกลับมาฟื้นตัวได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวคือเท่าที่ได้รับฟังข่าว
ครับ
บอกว่าตอนนี้พนักงานด้านการท่องเที่ยวเนี่ยขาดแคลนนะหมี
อืม
คือตลาดท่องเที่ยวมันเริ่มบูมทั้งชาวต่างชาติและคนไทยเที่ยวกันเองแต่ว่าพนักงานที่ทำงานด้านการท่องเที่ยวก็เลยขาดแคลนเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าลองไปดูพวกแหล่งท่องเที่ยวพวกบริษัททัวร์ต่างๆหรือว่าธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอ่ะอย่างร้านอาหารหรือว่ารถรับจ้างอะไรต่างๆตอนนี้จะต้องการพนักงานจำนวนมาก
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นโอกาส
ครับ
สำหรับท่านที่มองหางานอยู่นะครับก็ลองไปดูได้นะครับรวมถึงอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเชิงการแพทย์หรือว่า
อืม
medical tourism ของไทย คาดว่าจะสามารถทำรายได้ถึงเกือบ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทในปีนี้ ซึ่งจุดแข็งนะเขามีการวิเคราะห์จุดแข็งของประเทศไทยเรา ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ อันดับห้าของโลกและอันดับหนึ่งของเอเชีย จุดแข็งของเราก็คือเป็นประเทศที่มีการดูแลสุขภาพที่ดีและมีความมั่นคงทางสุขภาพ ต่อมาก็คือเป็นอันดับห้าของโลกจากดัชนีการจัดอันดับระบบดูแลสุขภาพและเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียอันนี้คือระดับต่างชาติมาตรฐาน
ครับ
เขามีการวิเคราะห์ข้อมูลและจัดอันดับนะถือว่าเขายอมรับนะไม่ใช่ว่าเราจัดกันเองนะเขาจัดให้เราเลยนะครับมีศักยภาพของบุคลากรทางการแพทย์อันนี้หมอไทย
อืม ใช่ อืม
พยาบาลไทยทีมสาธารณสุขรวมถึงพี่น้องอสม
ครับ
ยอดเยี่ยมระดับโลก
อืม
ฝีมือดีมีใจบริการมีใจเสียสละ โรงพยาบาลได้มาตรฐานสากล
ครับ
อันนี้ก็ชัดเจนนะ
ครับ
เราไปโรงพยาบาลรัฐมีการพัฒนาขึ้นอย่างมาก
ครับ
โรงพยาบาลเอกชนนี่ก็สุดยอด
ใช่
และที่สำคัญหลายที่เนี่ยอาหารอร่อยนะ
ครับ
ตามโรงพยาบาลเวลาผมไปเยี่ยมญาติเยี่ยมคนรู้จักนะ
อืม ครับ
บางทีไปซื้อกินในโรงพยาบาลเนี่ยอร่อยก็คือทุกอย่างอ่ะมันต้องมันต้องมันต้องไปควบคู่กัน
อืม อา ต้องดีทุกด้านอะ
อ่าสะอาดสะอ้านนะครับรวมถึงอันนี้สำคัญ
ครับ ครับ
อัตราค่าใช้จ่ายถือว่าไม่แพง
อืม
ถือว่าไม่แพงนะ
ใช่
ถ้าเทียบกับในระดับโลก
จริง
คือฝีมือแพทย์เนี่ย
ครับ
ของเราก็ดีอยู่แล้วได้มาตรฐาน
อืม
ไม่แพง
ฮะ
บริการดีสถานที่ดีต่างชาติเขาถึงยกย่อง
เออ
อันนี้สุดยอด
นะฮะตัวอย่างของท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ของประเทศไทยเราที่จับตาดูเลยหลังจากเนี้ย
ครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเข้ามาหลังจากนี้โดยเฉพาะจีนเนี่ย
ครับ
ที่เขามีข้อกำหนดใช่ไหมพี่ต้นว่ากลับไปประเทศจีนเขาต้องขอผลตรวจ
ครับ
อาร์ ที พี ซี อาร์ ใช่ไหม
อ่า
แล้วถามเขาจะตรวจที่ไหนล่ะ
ครับ
ไทยเรานี่แหละ
มาตรฐาน
เพราะฉะนั้นเขาก็จะให้มีการให้บริการเรื่องของ อาร์ ที พี ซี อาร์ ด้วยรวมถึงเรื่องวัคซีนด้วยนะครับ
ครับ ครับคือ
ถ้าเขาถ้าเขาอยากจะได้รับวัคซีนเทคโนโลยีอื่นๆที่บ้านเขาไม่มีเนี่ยที่ไทยมีหมดไง
อืม ครับ
เราก็ฉีดให้ได้
คือเราได้มาตรฐาน
อ่า ใช่
และราคาไม่แพง
ครับ
บริการดี โอ้ อันนี้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
ฮะ